ดูภารกิจสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยนะครับปฏิบัติการ Sky Doctor ได้ลำเลียงผู้ป่วยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับไปส่งต่อให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 กองกำลังนเรศวรมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการบินหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 จัดอากาศยานเฮลิคอปเตอร์รุ่นฮท212 จำนวน 1 เครื่องร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินหรือว่า Sky Doctor โรงพยาบาลศรีสังวาลเพื่อทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน 1 รายนั่นก็คือว่าที่ร้อยตรีนิทัศน์ธนกิจดีอายุ 41 ปีเนื่องจากว่าผู้ป่วยมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหัวใจหยุดเต้นโดยเคลื่อนย้ายจากสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปส่งต่อยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อส่งตัวเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นการเร่งด่วนครับสำหรับการช่วยเหลือลำเลียงผู้ป่วยในลักษณะนี้กองทัพบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนื่องจากว่าการส่งผู้ป่วยเจ็บฉุกเฉินถือได้ว่าเป็นภารกิจช่วยเหลือชีวิตของพี่น้องประชาชนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 และศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและปฏิบัติภารกิจแบบนี้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ